เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอปัญหาของช้างป่ากับคนที่จังหวัดตราดไปแล้วนะคะ วันนี้มาตามต่อค่ะ ชาวบ้านที่นั่นส่วนใหญ่เป็นเจ้าของสวนผลไม้ ต้องแก้ปัญหาช้างป่าด้วยการตั้งกลุ่มเฝ้าระวัง ลาดตระเวนคอยไล่ช้างป่าตลอดทั้งคืน แต่วิธีการนี้ก็ไม่ค่อยได้ผลนะคะ ชาวบ้านก็เลยลงทุนติดตั้งสปอตไลท์แล้วก็ขึงลวดปล่อยกระแสไฟฟ้าต่ำๆไว้รอบสวน ไปติดตามวิธีการแก้ปัญหาของชาวบ้าน จากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
ชุดลาดตระเวนเฝ้าระวังช้างป่าออกสำรวจตามเส้นทางช้างเดิน ลัดเลาะไปตามสวนยางพาราและถนนหมู่บ้านทั้งกลางวันและกลางคืน แบ่งเป็นชุดละ10 คน ป้องกันช้างป่าที่วนเวียนอยู่โดยรอบในอำเภอบ่อไร่และเขาสมิงจังหวัดตราด ชาวบ้านต้องก่อไฟนอนเฝ้าตลอด 24 ชั่วโมง เสริมด้วยขึงลวดไฟฟ้ากระแสต่ำตลอดจนติดตั้งไฟส่องสว่างกว่า 200 ดวง รอบสวนที่มีอยู่กว่า 40 ไร่
เราไม่ได้อยากจะทำให้มันรุนแรง รักช้างกันทุกคนแต่ว่าเราต้องทรัพย์สินของเรามันเสียหาย ผมต้องเฝ้ากันอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง
ปี 2553 ที่นี่มีช้างป่าเพียง 3 ตัว อีก 2 ปีต่อมาเพิ่มเป็น 20 ตัว คล้อยหลังเพียงข้ามคืนต้นมะพร้าวอายุ 15-20 ปี กว่า 40 ต้น ล้มระเนระนาดจากฤทธิ์ของช้างป่า
ทำกินไม่ได้เลยนะครับแบบนี้นะถ้าทันลงมาบ่อยๆอย่างเงี้ยปีทั้งปีคนสวนจะไม่ได้อะไรเลยนะล้มหมด ล้มมาความเสียหายที่ทางเขาจะช่วยมามันไม่คุ้มกับของเราเสียหายนะ
แม้แต่กลางวันเจ้าน้อยหนาช้างป่าเพชรผู้ก็ลงมากินขนุนของชาวบ้านที่ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่ ปัญหาที่ส่งผลให้ช้างป่าโขลงนี้ลงมาหากินในชุมชนมาจากการบุกรุกป่าแหล่งอาหารลดลงขณะที่ป่าเขาอ่างลือในมีพื้นที่ 700,000 ไร่รองรับช้างได้ 170 ตัวแต่ปัจจุบันมีช้างป่าทั้งสิ้น 400 ตัวช้างพลายและช้างรุ่นจึงถูกผลักออกจากโขลงออกหากินไกลขึ้น
สภาพป่าที่ยัง อุดมสมบูรณ์กว่า ก็เลยใช้ผลไม้น่ะเป็นอาหาร โดยใช้วิธีก็คือกลางคืนก็ออกหากิน กลางวันก็กลับเข้าไปนอนในพื้นที่ภูเขาซึ่งมีอยู่ประมาณ 5-6 จุด
การแก้ปัญหาระยะยาวกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเตรียมพื้นที่ไว้ 3,000 ไร่สำหรับกักกันช้างป่าเกเรที่เข้ามากินพืชผลการเกษตรของชาวบ้านสร้างแหล่งอาหารและโป่งเทียมให้อยู่ในพื้นที่ควบคุม อรรถพล ดวงจินดา รายงาน